สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คลิปล่าสุดจากใจคนเป็นแม่ บุ๋ม ปนัดดาโพสต์คลิปล่าสุด ความรู้สึกคนเป็นแม่หลังคลอดน้องอเล็ก เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ต้องขอแสดงความยินดีกับบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี และสามีก๊อตอาทิตย์อนันทวัน หลังจากที่แม่บุ๋มเผยว่าแต่งงานแบบเรียบง่าย จัดแค่ภายในครอบครัวกันมาเกือบสองปีแล้ว และเพิ่งให้กำเนิดลูกชายน้องอเล็กเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดแม่บุ๋มโพสต์คลิปน่ารักน่ารัก ลงอินสตาแกรม แอทไซน์ บุ๋ม ปนัดดา เป็นคลิปที่รวบรวมภาพน่ารักน่ารัก ระหว่างตั้งครรภ์จนถึงวันคลอดน้องอเล็ก พร้อมระบุแคปชั่นที่เป็นความรู้สึกแม่ ระบุสั้นๆ ได้ใจความว่า My Gift ท่ามกลางแฟนคลับแหกกดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารัก ทั้งบอกว่าเป็นคนที่เพิ่งคลอดลูกและสวยที่สุดในจักรวาล ของขวัญที่มีค่าที่สุด แก้มชมพูน่ารัก น่ารัก น่าเอ็นดู เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ